เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรามจะรู้บ้างไหม เมื่อพี่ได้พบได้สบแววตาใช้ไหล อยากผูกมัดดวงใจของสามวัยไว้ เป็นพลัง สาวใต้คนสวยพี่อยากช่วยน้องทำกิน อยู่ณแดนทักษิณ ถิ่นที่มีมนต์คลัง จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง ขอเพียงแค่สมหวัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมสมบัติศรีนายังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่มีสาระที่เป็นประโยชน์มานำเสนอผ่านทางรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เป็นประจำสาระเรื่องราวหลากหลายนะครับที่ผมเดินทางไปทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวสาระที่เรียกว่าถ้าท่านมีโอกาสผ่านไปในแหล่งหรือสถานที่แห่งนั้น ความรู้ต่างๆที่ท่านได้ชมทางรายการนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการท่องเที่ยวของท่านและก็ครอบครัวได้อย่างมีความสุขทีเดียว สถานที่หลากหลายที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติของภูเขาทะเล สายลมแสงแดดก็ดีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันไว้อย่างบรรยากาศด้านหลังนะครับนี่คือ หินช้างสีนะครับซึ่งเป็น หน่วยพิทักษ์ อุทยาน อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับสถานที่แห่งนี้แต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่ามีช้างมา มากมายมาอยู่แถวนี้นะครับแล้วหลังจากที่ช้างเนี่ยเวลาไปเล่นน้ำหรือไป อาบปักเนี่ยก็จะเกิดอาการคันก็จะเอาตัวเนี่ยมาสีเข้ากับหินด้านหลังซึ่งเป็นก้อนใหญ่นะที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็ทำให้เกิดคำว่าหินช้างสีนี่คือตำนานและก็เรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นของเราจะมีอะไรบ้างก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญครับ
สมหวั ได้นางน้องเป็นคู่ครอ
ฟรีสไตล์ วาไรตี้
ง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดัง
นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
งานบุญฉลอง
ท่านผู้ชมครับจังหวัดขอนแก่นมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับแล้วก็แต่ละแหล่งเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่คุ้นเคยนักนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่เคยมาเนี่ยผมเรียนว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่ควรพลาดนะครับถ้าท่านอยากจะเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆมีที่น่าสนใจอีกหลายแห่งนะครับซึ่งททท.ยินดีจะพาท่านผู้ชมครับ พระธาตุขามแก่นเนี่ยเป็นพระธาตุที่เก่าแก่นะครับคู่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่วัดเจติยภูมินะครับห่างจากตัวเมืองไม่เยอะครับประมาณ20กว่ากิโลเมตรนะครับแล้วก็เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายนะครับสิ่งสำคัญของวัดนี้ก็คือพระธาตุขามแก่นนะครับพระธาตุขามแก่นเนี่ยภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับตัวรูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับจริงๆแล้วพระธาตุแห่งนี้เนี่ยว่ากันว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่ามีการเดินทางเพื่อที่จะเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบรรจุนะครับที่พระธาตุพนมนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยก็ได้วางเอาไว้บนตอไม้ซึ่งเป็นตอมะขามซึ่งตายแล้วนะครับแต่ว่าภายหลังเมื่อเดินทางกลับมาเนื่องจากว่าไม่สามารถบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระธาตุพนมได้ทันเนี่ยเมื่อเดินทางกลับมาปรากฏว่าตอไม้ดังกล่าวเนี่ยกลับมาฟื้นนะครับกลับมามีชีวิต ใหม่ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ตัวพระธาตุขามแก่นเนี่ยก็ถือว่ามีคนที่ไปกราบไหว้นะครับก็จะมีอานิสงส์ที่ช่วยให้ เปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะครับพลิกฟื้นกลับมานะครับสิ่งไหนที่เคย เป็นความผิดพลาดล้มเหลวก็กลับมาฟื้นกลับมาดีอย่างเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพระธาตุที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ผู้คนนิยมไปเคารพสักการะกราบไหว้ครับที่สำคัญเนี่ยไม่ห่างจากเมืองมากแล้วก็เป็นเส้นทางที่จะไป เที่ยวชมที่หมู่บ้านงูจงอางนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดขอนแก่นก็คือเราเรียกบริเวณนี้ว่าหินช้างสีนะครับทำไมถึงเรียกว่าหินช้างสีต้องเรียนว่าตรงบริเวณนี้เป็นกลุ่มหินนะครับเป็นกลุ่มแท่งหินที่เกิดจากธรรมชาตินะครับและที่สำคัญก้อนหินสำคัญก้อนหนึ่งเนี่ยมีร่องรอยนะครับที่ ช้างนะครับเดินมาแล้วก็ใช้บริเวณด้านข้างด้านหลังลำตัวเนี่ยสีเข้ากับบริเวณก้อนหินนะครับทำให้เป็นรอยสึกกร่อนนะครับจากการตรวจสอบพบว่ามันเป็นร่องรอยของเศษผิวหนังของช้างนะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อหินช้างสีนะครับหินช้างสีตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองครับการเดินทางจากตัวเมืองสะดวกสบายครับเพียง40กว่ากิโลเมตรนะครับไม่ไกลนะครับใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับตรงจุดนี้เองเป็นจุดที่สามารถชมทิวทัศน์นะครับของเขื่อนนะครับ ของอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากและที่สำคัญถือว่าเป็นกลุ่มหินที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะนั้นถือเป็นจุดหนึ่งที่ผู้มาเยือนจังหวัดขอนแก่นไม่ควรพลาดครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นเราเรียกว่าศิลาโฮมสเตย์ครับเป็นชุมชนที่เล็กๆนะครับอยู่ริมแม่น้ำชีนะครับแล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนี่แหละนะครับเพียงจากตัวเมืองแค่ประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะครับที่ศิลาโฮมสเตย์มีความน่าสนใจยังไงเป็นชุมชนนะครับที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับจะไปเยี่ยมชมก็ได้นะครับไปเพื่อจะรับประทานอาหารกลางวันก็ได้นะครับเพราะว่าที่ชุมชนเนี่ยสามารถจัดอาหารต้อนรับนักท่องเที่ยวได้หรือจะไปค้างคืนก็ได้นะครับ ในชุมชนแห่งนี้เนี่ยนอกจากยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนในชุมชนไปแล้วนะครับก็ยังเป็นแหล่งปลูกดอกไม้นะครับเพื่อส่งเข้ามา supply เข้าสู่ตลาดในจังหวัดขอนแก่นนะครับดอกไม้ที่สำคัญก็คือดอกดาวเรืองนะครับในแต่ละวันเนี่ยดอกดาวเรืองนี่ต้องเรียนนะครับว่ามีการใช้ในปริมาณมากนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้ในการกราบไหว้บูชานะครับแหล่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงวัดวาอารามต่างๆเพราะฉะนั้นถือว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ปลูกแล้วก็จำหน่ายนะครับดอกไม้ดาวเรืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นครับ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองอีกแห่งหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับคนที่สนใจแล้วก็รักธรรมชาตินะครับอยากสัมผัสธรรมชาติเนี่ยหรือว่าอยากเรียนรู้ระบบนิเวศของจังหวัดขอนแก่นโดยใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็อยู่ในตัวเมืองเลยครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ความรู้ในเชิงธรรมชาติวิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบนิเวศนะครับเรื่องของป่าไม้เรื่องของพันธุ์สัตว์นะครับที่ในภาคอีสานนะครับยกตัวอย่างเช่น สัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำนะครับ กบนะครับแมลงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเวลาไม่มากนักแล้วก็อยากชมอะไรที่เป็นแหล่งที่ให้ความรู้ควบคู่กับความตื่นตาตื่นใจนะครับที่นี่ก็เป็นแห่งหนึ่งที่ท่านสามารถไปชมได้นะครับและถ้ามาเป็นหมู่คณะก็ติดต่อล่วงหน้านะครับเขาจะจัดวิทยากรนำชมให้ท่านนะครับติดต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกสิ่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็คือเรื่องของไดโนเสาร์ครับจังหวัดขอนแก่นนี้ต้อง เรียนว่าเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งค้นพบซากดึกดำบรรพ์นะครับซากของไดโนเสาร์แห่งแรกของเมืองไทยนะครับแล้วก็ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเราค้นพบด้วยกัน4สายพันธุ์ใหม่ของโลกนะครับเราพบที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางศึกษาเส้นทางเรียนรู้ไดโนเสาร์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะครับ ที่ตรงนั้นจะมีพิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์นะครับภูเวียงนะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ปิดนะครับภายในเนี่ยจะเป็นแหล่งความรู้นะครับท่านสามารถไปดูซากไดโนเสาร์ที่เราค้นพบในยุคแรกๆนะครับที่นั่นได้นะครับแล้วก็รวมถึงมีการจัดแสดงความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นครับและทั้งหมดคือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นครับถ้าท่านนักท่องเที่ยวสนใจแล้วก็อยากเดินทางมาที่นี่นะครับขอแนะนำให้ติดต่อสอบถามล่วงหน้าครับจะไปเที่ยวที่ไหนไปนอนที่ไหนไปทานอะไรนะครับติดต่อได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย1672ครับ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ 0816315019
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตามขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่น บนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย